มาครับ สวัสดี สวัสดีทุกคน เจแอดข้าวต้มหมูปลา20 บาท
ปรับราคาก็ไม่ไหว
มาถึงแยกลังเลครับ
ขายไม่ได้อะไร
เมื่อวานมากินแบบ ติดใจอีกนี่เลยมาบอกต่อ
นะ 32ข้อ 18เอาถูกปะ
หนูเอาถ้วยหนึ่งนะคะผสม
นะ
หมูปลา
หมูปลานะ
ใส่ไข่ด้วย
จ้า
อืม
เวลาคนช่วยอยู่มีคนนะเวลาคนช่วยกลับบ้านคนมา
<laughs>
หนูไม่ใส่นะครับปลา
เมื่อวานตูนกินไอ้ข้าวต้มหมู
แล้วก็หมูปลาไข่
ใส่ไข่28 บาท นี่ขายแค่นี้แหละทุกคน ร้อน
ใช่ก็ต้มไม่ร้อนก็ไม่อร่อยนะลูก
ถูกต้องครับหนูเคยไปกินบางร้านน่ะอุ่นๆมันไม่อร่อยแบบ
ไม่ หนูหมูปลาใส่ไข่นะ
จริงๆแต่ว่าแบบ ไม่ร้อนแล้วไม่แบบว่าโมโหหงุดหงิดจ้าใส่ไข่
ของหนูหมูปลานะ จ้า
อืม
ต้มมันต้องร้อน ร้อนอย่างเงี้ยเออน่ากินหน่อย เดี๋ยวเอ๊ะไข่ลง
นี่
ได้
ไปเสร็จแล้วมาเดี๋ยวไปเอง
จอดเลย ได้เลยจ้าขอบคุณมาก ไข่แดงแป๊ดเลย
อืม
จะได้
มาทุกคน
ปลาหนึ่ง
เนี่ยแหละครับ เรียบง่ายแต่อร่อย นี่ทุกคน ผักใส่ไข่ก็ใส่เลย
ของหนูเอาปลาถุงนึงแล้วก็หมูถุงนึงด้วยนะจ้า
นี่ไข่แบบแดงมาก หมูอ่ะมาเป็นก้อนอย่างนี้เลยนะ
ชมพูปลาปลาหมูของใครหมูของหนูใช่ไหมลูก แล้วเราปลาถุงนึงปลาถุงนึงของหนูปลาถุงหมูถุงนึง
อร่อยแล้ว แต่ว่าอร่อยเลยอะแบบไม่ต้องปรุงอะถ้าเกิดคนไม่อยากกินแบบรสจัดจัดจ้าแต่ว่าตัวแบบ อยากปรุงทุกคน ปึ๊บอยากจัดจ้านตูนชอบแบบกินน้ำส้มอย่างเงี้ย นี่ วันนี้ฟิลอยากกินเปรี้ยว ก็ใส่ไปครับ น้ำตาลน้อย
ปลาใช่ไหมปลา
อือหือ ไข่แตกแล้วแตก
ปลาคนช่วยอยู่
เสร็จแล้วครับข้าวต้มเรา
นั่งเนี้ย เรียนก็ไปหยิบขึ้นมา
พอดีเลย
พอก็เขาก็
เข้มข้น
อยู่แล้วนั่นแหละ
นี่ฮะทำไม่ทันเลยฮะ
คนช่วยอยู่เนี่ย <laughs> เวลาคนช่วยอยู่ไม่มีคนไอ้แม่ค้า ยาอยู่แล้ว
ป้าขายถูกมากทุกคน
อันนี้ทำเองเหรอคะ ทำเองค่ะไม่ใส่ยานะ ต้องแช่เย็นตลอดนะ ถ้าเราทานไม่หมดเข้าตู้เย็นเพราะมันร้อนขึ้นมามันจะเป็นโอหมดเลย เพราะไม่ใส่สารกันบูด จ้าวางเลยลูกวางน้ำปั่นไอ้น้ำวางอย่างนั้นนะลูก
ของตูนเมื่อกี้กิน2อย่าง38ถ้าเกิดว่าเป็นข้าวต้มหมูถ้วยเดียวหรืออย่าง ข้าวต้มปลาแบบ ไม่ใส่ไข่ไม่ใส่อะไรเลยก็ชามละ20 บาททุกคน
จ้า โอเคขอบคุณค่ะ
หมูถุงนึง
นะ
ป้าเปิดมากี่ปีแล้วครับ
เปิดมา6 ปีแล้วจ้า
6 ปีแล้วหมูมาแบบเป็นก้อนอย่างนี้เลย
จ้า หมู 1ปลา2โอเคนะ
นี่ เปิดตั้งแต่6 โมงเช้าครับ
6 โมงเช้า6:10ประมาณนั้นเลยลูก
ถึงกี่โมงครับ
ก็แล้วแต่ของหมดนะ
ก็
บางทีก็9 โมง8 โมงก็หมดแล้ว
ทำแค่มาขายหมดทุกคน
บางทีก็แล้วแต่บางทีเที่ยง11 โมง มันอยู่ที่
ชามนึงแล้วก็ 2 ถุงแล้วก็2ชาม
นะ แป๊บนึง รอแป๊บนะ เดี๋ยวให้ลุงเขา3 ถุงก่อน ให้ลุงเขา3 ถุงแป๊บนึงพอแล้ว
จะบอกเลยว่าเนี่ย อันนี้ปลานี่หมูทุกคน
จ้า แล้วอาจจะเขาสั่งปลาเพี้ยนละ ปลาเขา2
นี่น้ำอะไรป้า
น้ำซุปปลาจ้ะ มันต้องแยกไม่งั้นเดี๋ยวปลาเนื้อมันจะเค็มเพราะปลามันชิ้นเล็ก
นี่อย่าบอกข้าวต้มในของแท้ร้อนอย่างเงี้ยทุกคนเดือดเดือดเดือดอย่างเงี้ย
เดี๋ยวนะลูกรอปลาแป๊บนึง เพราะมันเค็มน้ำมันเลยไม่ได้ใส่น้ำมันเค็ม
ต้องสายตื่นเช้าเท่านั้นครับที่ได้กิน ตื่นสายไม่ได้กินนะบางวัน แน่
ของมันแล้วแต่บางวัน
ใช่
บางวันมันก็หมดเร็วบางวันมันก็หมดช้า ปลายางแดงนะหมูย่างขาวนะวันเนี้ย ครับวางเลยครับวางเลยแป๊บหนึ่ง
60 บาท3ถุง 60
โอเค ของตัวเองหมูถุงปลาถุงของไอ้นี่อะไร
เอ๊ะ ปลาถุงเดียว
หมูไม่ผักใช่ไหม
ปลาถุงปลา
ของหนูหมูกับปลา อย่างละถุงใช่ไหมอย่างละถุงนะเดี๋ยวนะเมื่อกี้มัน ไปคิดตังเลยของหนูไง30 40 70 70นี่อีก2 ถุงใช่ไหมเป็น110เฮ้ยไม่ผัก
วันหยุดป้าเขาไม่มีนะครับหยุดเมื่อไหร่จะไปธุระถึงจะหยุด ต้องมาเสี่ยงดวงเอา
อ่ะพริกไหมน้ำจิ้มไหมหยิบเลยตัวเอง นะ
ทำคนเดียว
ที่คนอยู่มีอ่ะขอบคุณมาก ของหนูหมูถุงปลาถุงหนึ่ง
ปลา2ถุงค่ะ
จ้ะสักครู่นะ รอแป๊บหนึ่ง แม่ค้าอยากขาย เวลามีคนช่วยมีคนซื้อ <laughs> ลูกค้าไม่มา
นะครับทุกคนข้าวต้มเนี่ยบอกเชโปเนี่ยทำ
หมูยางแดงนะเจโป้อร่อยนะ
ป้าก็ทำ เนี่ย
เจโป้ของราชบุรี
เขาก็มาหั่นซอยๆ
อันนี้หมูย่างยางแดงไง ปลา มีตรงไทยพิพัฒน์ขึ้นไปอีกมีเจ้าหนึ่งนะไปเปิดอยู่นั่นอีกเจ้าหนึ่ง
ตรงไหนครับ
เลยมณีแก้วไปไทยพิพัฒน์เลยทางรถไฟไปหน่อย
ของใครครับ
ของลูกสาวไปเปิดอยู่ที่นู้น
อ๋ อ ตรงนี้ร้านป้าเขาอยู่ก่อนถึงแยกลังเลอะทุกคน
เส้นมิตรสัมพันธ์ลูก
อ่า
นะคะ เดี๋ยวก็คิดตังค์
เนี่ยมาเป็นแบบ
ร้อย สองเธอ
ปลาสอง
ปลาสอง
ถ้าใครขี่รถยนต์มาที่จอดรถไม่ค่อยมีนะทุกคน จอดลำบากอยู่
จอดลำบากช่วง2 โมงนี้จอดลำบาก
ต้องขี่ ใช่รถติดคนไปโรงเรียน
เราติดคนไปโรงเรียน
ต้องขี่มอเตอร์ไซค์มา มอเตอร์ไซค์คือง่ายสุดอะ <laughs> ดูดิ
ขาประจำตาเริ่มมา
รถติดมากดูดิ
เนี่ย ปลาสองนะครับแป๊บหนึ่ง เท่าไหร่นะครับ 40 บาทจ้ะ 120
เนี่ยแหละครับ ข้าวต้ม20 บาททุกคน ป้าเขาขายไข่ใส่ไข่แค่8 บาทป้าไอ้ไข่ไก่แล้วใส่แค่8 บาทแล้วไข่เค็มกี่บาท
10 บาทจ้า
ไข่เค็ม10 บาทแพงกว่ากัน2 บาททุกคน
แพงกว่ากัน2 บาทลูกไก่ขึ้นมาอีกแล้ว
แต่ป้าเขาขายถูก ขายถูกมากครับ
ขึ้นแล้วยังไม่ขึ้นเลยไก่ก็ขึ้นมาวันนี้ขึ้นอีกแล้วนะขึ้นมาแล้วแผง5 บาทเลย
ของขึ้นของแพงเราจะบอกป้าว่าขายยังไงขาย 10บาทไปเลย
วันนี้ขึ้นมาเป็นร้อยจะ 120 แล้วมั้งหรือ 120ก็ไม่รู้
อืม
เอาเลยอ่ะ
โอเคครับนี่แหละครับ
น้ำน้อย
เจแอดข้าวต้มหมูปลา20 บาท หนุนแยกลังเลทุกคน ตรงไปแยกลังเล